สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องฉดน.นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปกินหม่าล่าฮอตพอตสุกี้อยู่ตรงถนนสุขุมวิทอยู่ในตึก Donki เลย อยู่ชั้น สี่ จะน่ากินแค่ไหน เดี๋ยวเราตามไปดู ผมจะสั่งให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นหลาย ๆ เมนู อยากดูไหมไป อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับคนมีลูกเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็โอเคครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีรถเข็นก็เข้ามาได้ ปกติทั่วไป เคยสังเกตว่าเวลาไปกินร้านหม่าล่าเกือบทุกที่เลย มันจะเป็นเมนูคล้ายๆกันหมดเลย เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันใช่ไหมซึ่งถ้าเคยไปกินร้านอื่นอ่ะ
เดียวกันแบบ
สั่งได้ทุกร้านในประเทศไทย
เขาสั่งเป็นแล้ว
ใช่เพราะสั่งเป็นแล้ว เอาซุปหม่าล่าอย่างเดียวนะ เอาซุปใสด้วยไหม มีผสมไหมครับ หม่าล่ากับเห็ด
ถ้าเห็ดก็จะเป็นอันนี้ครับ
อันนี้ใช่ไหม อันนี้คือเอาลูกชิ้นกุ้ง เอาไหมคะลูกชิ้นกุ้งไข่มังกร
เอาค่ะ
ที่นี่เขามีเป็นเซตแบบร้านชวนอยู่เลยของพวกนี้แล้วแต่ละที่นะไม่เหมือนกันตรงความสด บางร้านน่ะกินไม่ได้เลยนะ แล้วเพราะว่าการที่จะกินของพวกนี้ได้เนี่ยความสดต้องมาก่อน ดูสังเกตง่ายๆ ร้านไหนที่คนเข้าเยอะๆ ของมันจะเวียนไว
อันนี้นะคะก็เรากำลังเดินไปที่ทำน้ำจิ้มนะคะ พวกร้านหม่าล่านะคะ ก็จะมีที่ทำน้ำจิ้มเป็นปรุงเองแบบนี้เกือบทุกร้านเลยนะคะ ที่เบลแบบไปทานมาเนาะเนี่ยเรามาทำเองได้ปรุงจากสูตรที่เขาให้มาเลยนะคะ ถ้าชอบแบบไหนก็ค่อยมาเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่ง
ถูกใจไหม มีกระจกด้วย <laughs> ใส่
กินไปส่องไป
<laughs>
กินไปเติมลิปไป
อันไหนน้ำจิ้มไปทำมาครับ
นี่อันนี้
สูตรอะไรเนี่ย ไอ้ไอ้นี่เป็นเนี่ยจิ้มแจ่วมันเนี่ยพริก
ไม่ใช่ แต่ว่าที่อื่นอ่ะเขาไม่มีไอ้นี่เลยนะกระเทียมเจียวอ่ะที่นี่มี
เออใช่
กรอบมาก
อ่า มันก็จะมีม่านให้ตรงนี้นะ แต่ชอบที่นี่มากเลยนะ ตรงที่ว่าพอเรามานั่งปุ๊บเขาเสิร์ฟนี่เลย ซึ่งผิดกับอีกร้านหนึ่งที่ว่าถ้าเราไม่อยู่ในห้อง วี ไอ พี อ่ะไม่มีผลไม้แจกจำได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
ที่เราเคยไปกินอ่ะ อันนี้คือเคืองมาก มันเป็นผลไม้มีแตงโมกับตัวที่เป็นแก้วมังกร
จะบอกแล้วมานินมันก่อน
มานี่มังกรทุยไม่ใช่ ตามหาสุสาครไง
แต่ปกติพี่ต้องเอาเม็ดออกก่อนปะ
อืม แก้วมังกรใช่ไหมใช่มันกินไม่ได้ บอกว่าอยากกินอ่ะต้องบอกล่วงหน้าสองเดือนถึงจะได้กิน อืมกรอบเอ้ยเอ้ยมันเอ้ยมันมันเผือกแต่มันหวานนะ
แต่อยากกิน
คือระหว่างนี้เดี๋ยวเรากินกันเลยนะครับที่จริงมีพี่คนหนึ่งมาด้วยอืมเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักชื่อพี่แบงค์ทำขายกระเป๋าอยู่ร้าน บี บี แบรนด์เนมเดี๋ยวให้เขามาแนะนำแต่นานแล้วเนี่ยไม่จะมากินแล้วไม่รอแล้วขอกินก่อนเลยแล้วกันนะครับเวลาที่กินหม่าล่าเนี่ยไม่รู้เป็นเหมือนกันไหมต้องกินกับเห็ดนางฟ้ากับฟองเต้าหู้แล้วก็เมื่อกี้เห็นหัวมังกรไหมไอหัวมังกรเนี่ยมันไม่ใช่ว่าตั้งสวยๆนะข้างในอะ ร้อน <laughs> ในหัวมังกรเนี่ยมันเป็นน้ำซุปใสเดี๋ยวตอนเด็กเสิร์ฟมาเนี่ยจะให้เขาเปิดให้
ไม่ปวดแล้วเนาะไม่ปวดเองละ
ไม่แบบร้อนหัวมังกรอ่ะน้ำเปล่าที่นี่ไม่ต้องสั่งนะครับฟรีอันนี้ก็เป็นเนื้อ นะจุ่มลงไปพอดีว่าไม่กินน้ำจิ้มก็ขอเป็นแบบ
สดๆไปเลย
สดๆไปเลยให้ดู
จริงๆไม่กินน้ำจิ้มสำหรับหม่าล่าก็ไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่าน้ำหม่าล่ามัน
เพราะว่ามันปรุงมาแล้วเวลากินเนื้อเนี่ยครับไม่ต้องสุกมากแต่เนื้อต้องสดนะ เดี๋ยวฝากเปิดอันนี้หน่อยครับ
ได้ค่ะ
ร้อนนะ
พี่เขาชินแล้วล่ะ
ชินแล้วเหรอใช่เหรอโอ้
พี่คะหนูขอเมนูหน่อย
ทำไมเขาดูมันไม่มีปัญหาอะไรเลยอันนี้เป็นกบ this frog อืมเรียนนี้แนะนำตัวเดียวอันเดียว
ฮะ
จัว <laughs> ใช่
จูอ่ะ
อืมดีอ่ะ มันดีมากสวัสดีครับโอ้โหมาแล้วแบงค์บีบีแบรนด์เนม โอ้โหกว่าจะมา อันนี้ก็ทำเป็นกลมๆใช่ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือโศกนาฏกรรมนะครับความเละเทะเป็นเรื่องปกติเวลาที่เรากินหม่าล่านะครับมันก็จะเละเทะเป็นเรื่องธรรมดาตอนคิดเงินมันมีอยู่ว่านี่คือบัตรสมาชิกนี่คือบิลที่มีบัตรสมาชิกกับบิลที่ไม่มีบัตรสมาชิกมาดูกันว่าไหนคุ้มกว่ากันบิลที่มีบัตรสมาชิกจะตกอยู่ประมาณ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทบิลที่ไม่มีบัตรสมาชิกจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนี่คือค่าบัตรสมาชิกมีอายุ หก เดือนราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทลองดูนะครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะส่วนผมเนี่ยก็ทำบัตรสมาชิกเพื่อที่เอาส่วนลดแล้ววันหลังเนี่ยกลับมาลดลดได้กี่เปอร์เซ็นต์นะประมาณสัก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เยอะเลยการลดเนี่ยครับไม่รวมหม้อน้ำซุปก็คือลดเฉพาะอาหารที่เราสั่งตรงนี้ไว้ครั้งหน้าเนี่ยครับเราจะพาไปกินร้านไหนนะครับก็อย่าลืมติดตามในช่องฉดนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับในระหว่างนี้ใครจะมาทานแล้วไม่มีบัตรสมาชิกให้ยืมนะให้ยืมให้ยืม